ไม่ใช่ว่าข้าใช้พลังวิญญาณเพื่อบีบบังคับให้พวกเขาคุกเข่าอย่างนั้นหรอ แต่เหตุใดข้าถึงได้มาคุกเข่ากับพวกเขากัน
มันจบแล้ว แม้แต่ผู้ที่มีพลังมังกรศักดิ์สิทธิ์ก็ยังไม่สามารถหลุดพ้นจากน้ำมือของชายที่ชื่อเสี่ยวเทียนได้
นี่มันเกิดอะไรขึ้น แม้แต่ผู้ที่มีพลังมังกรศักดิ์สิทธิ์ก็ยังเสียท่าให้กับเสี่ยวเทียน ข้าหลงชิวเป็นถึงปรมาจารย์มังกรศักดิ์สิทธิ์คนสุดท้ายที่ได้รับเลือกจากจักรพรรดิมนุษย์ และข้ายังเป็นประมุขมังกรที่มีชื่อเสียงในสวรรค์ เจ้าซึ่งเป็นแค่เผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ต่ำต้อย กล้าดียังไงถึงได้มาทำให้ข้าอับอายเช่นนี้ กายมังกรที่แท้จริง มัน มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม ขนาดโดนพลังมังกรที่แท้จริงก็ยังไม่สามารถทำอะไรเสี่ยวเทียนได้แม้แต่น้อยเลย มันเป็นไปไม่ได้ ชายชราคนนั้นแค่ขาอ่อนเท่านั้นแหละ ทำไมเขาต้องไปคุกเข่าให้กับเสี่ยวเทียนด้วยล่ะ รีบคุกเข่าต่อหน้าข้าซะ ไม่จริง เจ้า
หญิงหลง เทพเจ้ามังกร
เป็นไปได้อย่างไรพรที่จักรพรรดิมนุษย์เคยมอบให้ข้าได้ถูกลบล้างออกไปจนหมด แล้วเหตุใดกันชายหนุ่มคนนี้ถึงได้มีพลังมังกรที่น่าสะพรึงกลัวแบบนี้กัน
มังกรที่ปรากฏขึ้นมาเมื่อกี้คือเทพเจ้ามังกรงั้นหรอ ถ้าหากเปรียบเทียบกันแล้ว มังกรของชายชราหลงชิวเปรียบเสมือนปลาไหลตัวน้อยไปเลย
จะเจ้าเป็นใครกัน
แม้ว่าข้าจะเป็นแค่คนธรรมดา แต่ข้าก็เป็นลูกหลานของมังกรเหมือนกัน แม้ว่าจะไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น แต่รู้สึกดีมากๆที่ไม่ต้องทำอะไรอีกฝ่ายก็ยอมคุกเข่าให้แล้ว อิอิอิ
ลูกหลานมังกร นี่ข้าคิดถูกแล้วใช่ไหมที่ออกมาเพราะเสียงดังเล็กๆน้อยๆแค่นี้ เจ้าไปชิงเหลียนมันก็ได้บอกให้ข้ารีบหนีไปแล้วด้วย แต่ข้ากลับไม่หนีไป ไม่ มันเป็นเพราะเจ้าไปชิงเหลียนไม่ได้อธิบายอะไรให้ข้าฟังเลย จึงทำให้ข้าไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทั้งหมดเป็นความผิดของพวกเจ้าสามคนที่ไปตะโกนรบกวนท่านเทพ แม้แต่ต่อหน้าข้าและท่านเทพ พวกเจ้าก็ยังไม่หยุดสร้างปัญหาอีก
ฮะ ท่านบ้าไปแล้วงั้นเหรอ ไอ้สารเลว
ท่านเทพ ข้าได้จัดการพวกมดปลวกที่มารบกวนท่านเรียบร้อยแล้ว ท่านอย่าได้ถือสาเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้เลย
เจ้าฆ่าพวกเขาสามคนทำไมกันฮะ
ไม่ดีแล้ว เมื่อกี้ข้าได้เผลอฆ่าพวกเขาสามคนไปแล้วด้วยสิ
เจ้ารู้ไหมว่าพวกเขาทั้งสามคนยังเป็นหนี้หินวิญญาณของข้าอีกห้าล้านก้อนน่ะ ขอขอบคุณเพจ Condition ต้องการสนับสนุนผู้แปล ติดตามได้ที่ลิงก์ใน Description เลยนะครับ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ